不会了，不会，不会。
เช็คเท้าขึ้น
โอมกันโอมกันโอมกัน
โอ เช็คเท้านะครับเช็คเท้า3 step ทำมือแบบนี้ครับ
检查脚，检查脚，
ทำมือลักษณะแบบนี้ ก็
检查脚，跟 follow 这边。
โน้มเข้ามา เช็ค ชิดเลยชิดเลยชิด
เนียน
เนี่ย
去，
แล้วก็แบะออก
打开，打开，
ชิดแล้วก็แบะออก
打开，
ชิดแล้วก็แบะออกนะครับ ใช้ได้2กับ3ยกขึ้นมา
搬起来，
เอามือเลื่อนลงมาแล้วก็ ส่องดูส้นเท้านะครับชิด เท้าชิดส่องส้นเท้า เสร็จแล้วก็
เขย่าเขย่า
เขย่าเอามาที่เดิมแล้วยืดหน่อยเขย่า
หน่อยยกยกยก
โยกโยกเยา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  แล้วก็วาง ทำทั้ง3รอบครับดูเช็คเท้าด้วย ว่าตอนเราวางเนี่ยลักษณะเท้าเขาผิดรูปหรือเปล่า เท้าจริงๆมันต้องตรงเนาะถ้าเกิดมันผิดรูปแบบนี้แสดงว่า อย่างเงี้ยดีแล้วดีถ้าผิดอย่างเงี้ยหรือว่าโน้มมาอย่างเงี้ยแสดงว่าเท้าเขามีปัญหาเนาะข้างนั้น เราก็จำเอาไว้ดูแล้วข้างไหนสั้นข้างไหนยาวเสร็จแล้ว เลื่อนมาทางซ้าย เลื่อนมาทางซ้ายนะครับเรามาเช็คกระดูกสันหลังครับทำมือแบบนี้ อยู่ สบาย นี่ เขานั่งคนเดียวไงจะเป็นเพื่อน ประกบให้หน่อย ประกบให้หน่อย ใช่ใช่ใช่เราก็นั่ง เช็คเนาะเช็คดูว่า เช็คสปายครับดูว่ามันโค้งหรือเปล่าตรงไหน ตั้งแต่ช่วงอกครับลงมากลางหลังมาถึงช่วงเอว เช็คดูนะครับถ้าเกิดเช็คเสร็จปุ๊บแล้วก็ เอามือตรงนิ้วโป้งครับ ตรงแถวนี้
ต้องดูสักสามรอบ
แถวนี้ แล้วก็มาวางไว้ตรงข้างๆกระดูกสันหลัง ทิ้งน้ำหนักลงไปแขนตรงแล้วก็ทิ้งน้ำหนักนะครับ ใช้ทิ้งน้ำหนักอยากได้น้ำหนักก็ ขย่งเท้าขึ้นเปิดส้นเท้าขึ้น
推
แล้วก็นับ1 2 3 4 5แล้วก็ปล่อย แล้วก็ขยับขึ้นมา แล้วก็ดัน ใช้น้ำหนักตัวทิ้งลงไปนะครับแล้วก็1 2 3 4 5แล้วก็ปล่อย ขยับขึ้นมาอีก ก็ทิ้งน้ำหนักลงไป 1 2 3 4 5แล้วก็ปล่อยครับ ทำแบบนี้สัก3รอบ เริ่มมาดัน เริ่มทำ3รอบทำขึ้นลงได้หรือว่าจะ ทำไปทาง ย้อนไปทางหัวใหญ่ก็ได้แล้วแต่เรา ให้เราค่อยๆทำก็เอาฝ่ามือเราสัมผัสกล้ามเนื้อเขาเนาะว่า มันมีความแข็งมีความอ่อนลงหรือยังเนาะ ค่อยๆทำครับค่อยๆทำช้าๆไปเรื่อยๆถ้าทำเร็วเราจะเหนื่อยนะ ทำไปเรื่อยๆครับทิ้งน้ำหนักตัวแขนตึงแล้วทิ้งน้ำหนักตัวลงไป แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆ อ่ะ สมมติว่านิ่มแล้วเนาะ ข้างนี้นิ่มแล้วต่อไปจะเป็นท่าโม่แป้ง เมื่อกี้ใช้แถวนี้เนาะแต่เนี้ยใช้ตรงนิ้วก้อย ใช้ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ เอามาวางไว้ตรงที่สะบักเขา มาวางไว้สะบัก แล้วก็อีกมือหนึ่งประคองไว้เฉย ใช้ your body move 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 ทำสัก30 ครั้งก็ได้นับพร้อมกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถ้าขยับแรงๆก็ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ประมาณนี้ทำจนกว่าตัวนี้จะนิ่ม soft yeah keep going for soft yeah and then แล้วก็ ทำข้างนี้แล้วก็ต้องทำข้างหนึ่ง ทำอีกข้างหนึ่ง Get put it on.
กระดาน อ่า